การที่ไปปลูกป่าไม่ผมไม่ได้ไปปลูกป่ามั่วนะครับผมผมเลือกที่ว่าอันนี้คือเชียงราย เพราะว่าเราต้องการที่จะเล็งไว้อยู่แล้วว่าเรามีโครงการแท็กซี่เวย์เชียงรายคือเราคือโครงการนี้ไปคุยกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อ่า
แล้วกรมป่าไม้ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบ คุยตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเราเป็นบริษัทแรกเลยที่ทำโครงการนี้กับตลาดหลักทรัพย์ ชื่อว่า Care the Wild
แล้วเมื่อกี้หนูได้ยินว่ามีโครงการที่เชียงรายด้วยพี่หนึ่งไปปลูกป่าหรือไปทำอะไรด้วยหรือเปล่าคะตรงนั้น
อ๋อใช่เราไปปลูกป่าที่เชียงรายเพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์แบบหนึ่งนะที่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
การที่ไปปลูกป่าไม่ผมไม่ได้ไปปลูกป่ามั่วนะครับผมผมเลือกที่ว่าอันนี้คือเชียงราย เพราะว่าเราต้องการที่จะเล็งไว้อยู่แล้วว่าเรามีโครงการแท็กซี่เวย์เชียงรายคือเราคือโครงการนี้ไปคุยกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อ่า
แล้วกรมป่าไม้ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบ คุยตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเราเป็นบริษัทแรกเลยที่ทำโครงการนี้กับตลาดหลักทรัพย์ ชื่อว่า Care the Wild ซึ่ง PPS เนี่ยทำเป็นบริษัทเล็กๆที่ไปทำโครงการใหญ่ๆโดยใช้เงินไม่เยอะมาก
อืม
โครงการ Care the Wild เนี่ยเขาตั้งมาเพราะบอกว่าไร่หนึ่งใช้ สี่หมื่น บาท
อืม
ของบริษัทเราเนี่ยตอนนี้ทำไปแล้ว สิบ ไร่ ใช้เงินไปทั้งสิ้น สี่แสน บาท
ค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งตกใจไปว่าทำไม สี่แสน บาทเยอะเหลือเกิน สี่แสน บาทเนี่ยใช้ไป หก ปีสี่แสน
อืม
บาทหารหกนะครับ เพราะว่าไอ้เงินที่ให้ไปเนี่ยคือกรมป่าไม้เขาเอาพันธุ์พืชมาให้ แล้วเขาก็มา consult ว่า ตรงนี้จะต้องทำยังไง
อืม
นึกออกไหมครับคือเราไม่ได้ทำเอง เราทำน้อยมาก คีย์ของการทำป่าคือเราต้องการทำให้มันมีน้ำ
อืม
ถ้ามีน้ำมันก็จะมีชีวิตต่อลงมาข้างล่าง แล้วเรื่องนี้
อ่า
สี่แสน บาท ชาวบ้านเขาต้องดูแลให้ครบ หก ปี มันถึงจะจบโครงการ เคยได้ยินโครงการปลูกป่าของเราที่เป็นรักษาป่าพื้นสุดท้ายที่เราทำกับโลตัสไหมของพี่ธกรอ่ะ อันนั้นเราทำที่ป่าที่บุรีรัมย์ทำไปสองปี โครงการนั้นใช้เงินไปเกือบ สามแสน บาท ปลูกป่าปีเดียว
อืมฮึ
ได้ปีเดียวได้ไม่กี่ไร่เอง ห้าไร่อย่างเงี้ย ตอนนั้นจ่ายเงินไปต้อง สองสามแสน แล้วปลูกป่าไปอีกปีนึงมันก็ตาย
เราจะมีโครงการใหม่เราจะมีเงินก้อนโตอะไรไหมคะ
โครงการเก่าเรายังไม่จบ
อืม
โครงการใหม่ก็มาแล้ว ตอนนี้เรา คนไม่มีพอทำ เพราะว่า
อ่า
เราได้งานโครงการใหม่มา ก็คือโครงการวิมานสุริยาที่เป็นโครงการของดุสิตร่วมกับ ซี พี เอ็น นะครับ สุวรรณภูมิก็ก็ยังไปต่อเหมือนกัน นี่ยังมียังมีต่อส่วนต่อขยายของส่วน East Expansion ด้วย อันนั้นก็ยังไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่ ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วของพี่นศเขาก็ยังมีโครงการเทอร์มินอลดอนเมือง
โอ้เยี่ยมเลย
นะครับแล้วเขาก็มีได้งาน วิลล่าภูเก็ต แล้วก็ได้งานเทอร์มินอลเชียงรายด้วย เพราะเขาเชียงรายก็จะมีทำเทอร์มินอลใหม่นะครับ เวลาทำงานต้องดูด้วยนะครับ ว่าทำงานเราได้เงินหรือเปล่า ไม่ได้ทำฟรีไป
อ่า
บางอย่างเราทำอะไรมันก็ต้องมีประโยชน์ นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยแปลว่าปีเนี้ยโครงการมาเริ่มเข้ามาแล้วอะโบนัสหนูนี่ยังไงอะคะ
โบนัสหนูก็คือว่าตอนนี้เขาห้ามบอกผมว่าผมว่ามันเป็นกลยุทธ์โดยการทำอะไรน้อยๆเพื่อให้ทำได้อะไรใหญ่ๆไม่ได้ทำมั่วอยู่แล้วระดับที่หนึ่งแล้วดูซะก่อนคนนี้เป็นใคร
แล้วเป็นใครอะคะ
ลุงแล้วไงล่ะ ลุงแล้วรักหรือเปล่าล่ะครับ